เพื่อนๆ หลังจากทำงานเสร็จแล้วเราก็มียายมาขายขนมข้าวต้มมัด เราซื้อไปสองมัดจ้ะ กินข้าวต้มมัดกัน นี่เป็นมัดแบบนี้ แกะออกมาเป็นแบบนี้ มัดละ 10 บาทจ้า เพื่อนกินด้วยกัน ทำแบบนี้ กินโชว์ ใครหิวก็มา มีกล้วย มะพร้าว มีมะพร้าว ทำงานเสร็จก็มียายมาขายขนม ขนมข้าวต้มมัด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งกำลังใจ หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ